สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ก่อนที่จะไปฝึกโยคะกันวันนี้บรรยากาศ ที่บ้านของแพมสดชื่นมากเลยนะคะ ต้นไม้ดอกไม้ดอกพุทธรักษา สีสันสวยงามค่ะ ได้ยินเสียงนกร้องอยู่ที่ต้นไผ่นะคะ ชมไปด้วยกันนะคะ ก่อนที่เราจะฝึกโยคะกันค่ะ ค่ะ เสียงนกก็เบาลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกโยคะกันต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้แพมก็จะพาท่านผู้ชมมาฝึกโยคะอีกท่าหนึ่งแล้วค่ะ ท่านี้จะเป็นท่าที่เรียกว่าท่า เด็กต่อด้วยท่าสุนัขนะคะ ซึ่งเป็นสองท่าที่ทำติดต่อกันค่ะ การเริ่มต้นก็คือท่านผู้ชมจะต้องนั่งอยู่ในท่า คุกเข่า คุกเข่าแบบคนญี่ปุ่น จะคุกเข่าเอาก้นยกสูงขึ้นแบบนี้นะคะ มือสองข้างก็จะจับอยู่อย่างนี้นะคะหลังไม่งอนะคะ หลังไม่งอแบบนี้นะคะ หลังตรงค่ะนะคะ เมื่อเราอยู่ในท่าคุกเข่าแบบนี้แล้ว ท่านผู้ชมหายใจเข้าออกลึกยาวนะคะ จากนั้นหายใจออกค่อยๆก้มตัวลงค่ะ ก้มตัวลงจนหน้าของเราแนบพื้นแบบนี้นะคะ หน้าแนบพื้นแล้วแขนเราอยู่ในท่านี้นะคะ ท่านผู้ชม จากนั้นค่อยๆวาดแขน ขึ้นไปวาง ทางบ้านเหนือศีรษะนะคะ วางบนพื้นที่เหนือศีรษะเราแบบนี้นะคะ หายใจเข้าออกลึกยาว เจ็ดรอบค่ะ ครบแล้ว ท่านผู้ชม ยกตัวขึ้นค่ะ ดันหน้าท้องโก่งตัวขึ้นนะคะ โก่งตัวขึ้นค่ะ โก่งตัวขึ้นนะคะ ดันหน้าท้อง ยกสะโพกให้สูงขึ้นค่ะ เมื่อสะโพกเราสูงขึ้นแล้ว ให้ดันฝ่าเท้านะคะ ลงไปชิดพื้นเลยค่ะ ค่ะ เมื่อฝ่าเท้าเราชิดพื้นแล้ว เราจะอยู่ในท่าคล้ายๆท่าสามเหลี่ยมแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นท่านผู้ชมค้างอยู่ในท่านี้นะคะ หายใจเข้าออกลึกยาวเจ็ดรอบค่ะ ครบแล้วนะคะท่านผู้ชม กลับลงสู่ท่าเริ่มต้นค่ะ คือนั่งคุกเข่า ยกก้นนะคะ ค่ะ นี่คือท่าเริ่มต้นของเรานะคะ จากนั้นท่านผู้ชมฝึกอีกสองรอบนะคะ ทำแบบเดียวกันค่ะ หายใจเข้าออกลึกยาวหายใจออกก้มศีรษะลงหน้าผากแนบพื้นค่ะ หายใจเข้าออกลึกยาว ค่อยๆวาดแขนของเราขึ้นมา วางบนพื้นนะคะ ที่ด้านเหนือศีรษะเราค่ะ หายใจเข้าออกลึกยาว เจ็ดรอบค่ะ เมื่อครบแล้ว ยกตัวขึ้นอยู่ในท่าคลานสี่เท้านะคะ ในท่าคลานแบบนี้นะคะ หลังตรงค่ะ หลังตรงก่อนนะคะ จากนั้น โก่งตัวค่ะ ดันหน้าท้องขึ้นนะคะ ให้สะโพกของเราสูงขึ้นค่ะ สูงขึ้นแล้วนะคะ จากนั้นกดฝ่าเท้าทั้งสองข้างแนบพื้น แล้วหายใจเข้าออกลึกยาวเจ็ดรอบค่ะ ครบแล้ววางขาลงค่ะ แล้วอยู่ในท่าเริ่มต้น เดี๋ยวทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ หายใจเข้าออกนะคะ หายใจออกก้มตัวลงค่ะ หน้าผากชิดพื้นค่อยๆวาดแขนขึ้นไปวาง หายใจเข้าออกลึกยาวเจ็ดรอบค่ะหายใจครบแล้ว ยกตัวขึ้นอยู่ในท่าคลานสี่ขาแบบนี้นะคะ หลังไม่งอค่ะ ค่ะ วางมือ ยกตัวขึ้นอยู่ในท่าคลานนะคะ จากนั้น โก่งตัวขึ้นค่ะ โก่งตัวขึ้น ยกหน้าท้อง ดันสะโพกไปทางด้านหลังค่ะ ดันขาเท้าให้วาง ดันให้เท้าวางแนบพื้น หลังไม่งอนะคะ หลังไม่แอ่นแล้วก็หลังไม่งอค่ะ หายใจเข้าออกลึกยาวเจ็ดรอบค่ะ เมื่อหายใจครบเจ็ดรอบแล้ว ค่อยๆวางเข่าลงค่ะ คืนกลับสู่ท่าเริ่มต้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชม เป็นยังไงกันบ้าง ท่านี้ไม่เหนื่อยไม่ลำบากเท่าที่ควรนะคะ ฝึกกันได้ง่ายๆ ท่านผู้ชมฝึกกันบ่อยๆนะคะ แล้วจะช่วยให้ระบบต่างๆ ตั้งแต่ระบบหายใจ ระบบไหลเวียนนะคะ ต่อมไร้ท่อทำหน้าที่ได้อย่างดีค่ะ สุขภาพของเราก็จะแข็งแรง ทั้งกายและใจด้วยค่ะ พบกับแพมในรายการโยคะได้ใหม่ ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ อาริกาโตโกไซมัส ไซโยนารา Have a great day.